ระบบภูมิคุ้มกันน่ะเหรอ ระบบภูมิคุ้มกันคืออะไร อธิบายได้ง่ายๆเลยค่ะ เปรียบเหมือนทหารที่คอยปกป้องเมือง โดยเราให้ร่างกายเราเนี่ยคือเมือง ส่วนทหารที่ทำหน้าที่ปกป้องเมืองของเราก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานั่นเอง หน้าที่เขาทำอะไรเหรอคะ เขาก็คอยป้องกันศัตรูที่มาลุกรานเมืองของเขา อย่างเช่นเชื้อโรคหรือมลพิษต่างๆ โดยเมื่อมีศัตรูหรือเชื้อโรคเข้ามาสู่อาณาบริเวณของเมืองก็คือเข้าสู่ร่างกายของเรา เม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่ไปฆ่าไปขจัดศัตรู ซึ่งการใช้ชีวิตของเราหรือการกินอาหาร การนอนหลับไม่เพียงพอ การไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ย เป็นสาเหตุทำให้เม็ดเลือดขาวหรือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยต่ำหรือบกพร่อง แม้กระทั่งอายุเรามากขึ้นเนี่ย เซลล์เราก็จะอ่อนแอลง เซลล์เม็ดเลือดขาวก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะจำเป็นจะต้องกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อรีบูตของทหารเอกของเราหรือเซลล์เม็ดเลือดขาวเราให้แข็งแรง แล้วก็ไวต่อการต้านศัตรูหรือไวรัสที่เข้าสู่ร่างกายของเรา ถ้าเราทำร่างกายให้แข็งแรงแล้วโดยการทานพลูพลัสซึ่งเป็นอาหารเสริมกระตุ้นภูมิคุ้มกันมาจากสมุนไพรไทย ห้า ชนิด มีความปลอดภัยสูงผลิตจากโรงงานอังกฤษตางู ซึ่งเป็นโรงงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว เรามั่นใจได้ว่าสูตรนี้มีประสิทธิภาพจริงมีความปลอดภัยนะคะ กินไปเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเห็นผลโดยเฉพาะคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยภายใน สี่ถึงสิบสี่ วัน อันนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราสังเกตได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยเฉพาะคนเป็นภูมิแพ้หรือพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย แนะนำว่าเสริมภูมิคุ้มกันไปเถอะค่ะ เราจะได้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะมีกำลังในการที่จะดูแลสุขภาพหรือใช้ชีวิตต่อไปให้สุดๆอย่างเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่เลยนะคะ